สวัสดีครับ ผมชื่อนายสราวุธ บุญแดง นักศึกษา ECE CNR ครับ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อโครงงานสหกิจเรื่อง การวัดการเคลื่อนตัวในแนวราบของโครงสร้างชั้นทางโดยใช้อินคลิโนมิเตอร์ครับ ครับสำหรับหัวข้อในการนำเสนอนะครับ ประกอบไปด้วย 1. สถานประกอบการ 2. ที่มาและความสำคัญในการศึกษาครับ 3. วิธีการดำเนินการ 4. ผลการดำเนินการ โครงการสหกิจศึกษา และ 5 ครับ สรุปผลอภิปราย และข้อเสนอแนะครับ ครับสำหรับสถานประกอบการนะครับแขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรีครับตั้งอยู่ที่เลขที่ 62 หมู่ที่ 6 ตำบลต้นโพ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีครับ รหัสไปรษณีย์ 16000 ครับ ลักษณะขององค์กรนะครับ ลักษณะขององค์กรของแขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรีครับ ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรีครับ ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการ ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ ผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการนะครับ เจ้าพนักงานธุรการ วิศวกรโยธาปฏิบัติการ นายช่างเครื่องกล นายช่างโยธาปฏิบัติการ นายช่างไฟฟ้า พนักงานขับเครื่องกล ลูกจ้างชั่วคราวนะครับ ครับนี่คือลักษณะของสำนักงานครับ ครับหัวข้อที่2ครับที่มาและความสำคัญในการศึกษาครับ ดินถล่มนะครับนับว่าเป็นปัญหาธรณีพิบัติที่สำคัญในประเทศไทยนะครับ การลดความสูญเสียจากดินถล่มนั้นสามารถกระทำได้หลายทางนะครับ โดยอีกทางหนึ่งก็คือการเฝ้าระวังครับ โดยมาตรการการกำหนดในการเตือนภัยครั้งนี้นะครับ ก็เพื่ออพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ได้อย่างทันท่วงทีครับ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนอาจมีความแปรปรวนมากนะครับ ในการเตือนภัยนี้ยังขึ้นอยู่กับความลาดชันนะครับ และลักษณะทางธรณีวิทยา ซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับ 1 เพื่อศึกษาพฤติกรรมการเคลื่อนตัวนะครับของ มวลดินของชั้นทางในแนวราบนะครับ 2 เพื่อประเมินการเคลื่อนพัง ของลาดดินครับ 3 ครับเพื่อศึกษาความเสถียรภาพของโครงสร้างของถนน หลังการก่อสร้างแล้วเสร็จครับ ครับขอบเขตครับ 1. ศึกษาอยู่ที่แขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรีครับจังหวัดสิงห์บุรี 2. บริเวณการก่อสร้างถนนสายสห5047 อยู่ที่ระหว่างเขตอำเภอเมืองอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ สำหรับวิธีการดำเนินงานนะครับ เริ่มจากเริ่มต้นโครงการครับ ขั้นตอนการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลงานวิจัยครับ ขั้นตอนการติดตั้งเครื่องมือ วัดเคลื่อนตัวแนวราบครับ หรือเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ครับ วิเคราะห์หาสาเหตุและปัญหาหน้างานครับ สรุปผลและข้อเสนอแนะ และสิ้นสุดโครงการครับ สำหรับวิธีการติดตั้งและทดสอบเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ครับ 1. ขุดเจาะนะครับ เพื่อทำการติดตั้งท่อนำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 10 เซนถึง 15 เซนครับ ลงไปในแนวดิ่งลึกประมาณ 10 เมตรครับ ผนังภายในเป็น4ร่องครับ อยู่ลักษณะเป็นแกนตั้งฉาก 2นะครับเหลือปากท่อไว้ประมาณ 60 เซนนี้ครับ เพื่อเทคอนกรีตอัดทับ ทำกล่องคสล และฝาปิดครอบท่อไว้ครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวของท่อครับ 3นะครับทำการ test เพื่อบันทึกค่าการเอียงตัวของ casing นะครับ ก่อนทำการลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตและเปิด ให้ทำการสัญจรในโครงการครับ เพื่อใช้เป็นค่าอ้างอิงเมื่อทำการตรวจสอบวัดเป็นครั้ง ถัดไปครับ 4ครับทำการตรวจวัดนะครับ หรือว่าทำการ test ครับ จะทำการปล่อยแท่งวัดลงไปที่ระดับ ที่ลึกที่สุดนะครับแล้วดึงขึ้นมาทุกๆ 50 เซนนะครับ แล้วก็จะบันทึกค่าองศาการเอียงตัวของแท่งวัด โดยองศานี้ที่ได้นั้นนะครับ จะแปลงค่าเป็นแนวราบอีกครั้ง ซึ่งการดึงแท่งวัดแต่ละครั้งที่ปล่อยลงไปใน casing นั้นนะครับ จะต้องวัดได้2แกนครับคือแกน A และแกน B ครับ ครับสำหรับผลการทดสอบนะครับ จุดที่1นะครับช่วงกมที่1+050ครับ ระยะการเคลื่อนตัวนะครับ จะเคลื่อนไปทางถนนครับ จุดที่2ครับกมที่1+150ครับ ระยะการเคลื่อนตัวเคลื่อนไปทางถนนเหมือนกันครับ และจุดที่3ครับช่วงกม1+250ครับ ระยะการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนไปทางถนนเช่นเดิมครับ ส่วนในจุดที่4นะครับ ช่วงกม1+350ครับ ระยะการเคลื่อนตัว จะเคลื่อนตัวไปทางคลองครับ สรุปผลครับ จากการศึกษาติดตั้งเครื่องอินคลิโนมิเตอร์นะครับทำให้ผู้จัดการ โครงงานได้รับทราบถึงขั้นตอนกระบวนการการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งได้ผลการศึกษาดังนี้ครับ 1. การเคลื่อนตัวของมวลดินนะครับของชั้นทางในแนวราบนะครับ นั้นจะเกิดขึ้นได้ กับพื้นที่ที่มีความแตกต่างระดับของพื้นดินมากๆนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าบริเวณนั้นเป็นดินเหนียวอ่อนนะครับ จะยิ่งมีโอกาสเคลื่อนไหลได้ง่ายนะครับ สภาพของดิน สภาพของพื้นดินนะครับ ที่มีความ ต่างระดับนะครับ เช่น บริเวณริมแม่น้ำคลองหรือบ่อน้ำนะครับ บริเวณที่ถมที่สูงๆระดับ ต่างระดับกับบริเวณข้างเคียงนะครับ สภาพพื้นที่ดังกล่าวหาก ไม่มีการป้องกันนะครับ การเคลื่อนตัวของดินให้ดีเพียงพออาจทำให้เกิดปัญหาถนนทรุดตัวนะครับในภายหลังนะครับ แต่นะครับในถนนสายสห5047นี้ นะครับ ใช้วิธีการตอกเสาเข็ม และใช้แผ่นจีโอเท็กไทล์เป็นตัวหุ้มดินในชั้นทางครับ 2นะครับ ประเมินการเคลื่อนพังของลาดดินนะครับ โดยปกตินั้นนะครับ บริเวณริมคลองหรือบ่อน้ำที่มีน้ำเต็มตลอดเวลานะครับ จะไม่พังทลายนะครับ หรือเลื่อนไปเพราะมีแรงดันจากน้ำต้านทานอยู่นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่น้ำในบ่อหรือคลองลดระดับ ต่ำลงมากๆนะครับเสถียรภาพของดิน ริมคลองหรือบ่อน้ำนะครับ จะลดลงและมีโอกาส เกิดดินเลื่อนไหลได้มากครับ3นะครับ ความเสถียรภาพของโครงสร้างของถนนครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลานะครับในการใช้งานของถนน และการทดสอบของเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาที่เป็นปีจึงจะ เห็นผลได้แน่ชัดครับ โดยปกติแล้วนะครับการเคลื่อนตัวของดิน ในชั้นทางนั้นนะครับ จะเคลื่อนตัวประมาณ 10-20 มิลลิเมตรต่อปีครับ อภิปรายผลการปฏิบัติงานครับ จากขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ การติดตั้งทดสอบ เครื่องอินคลิโนมิเตอร์มีดังนี้ครับ 1. การติดตั้งและตรวจสอบทำได้ถูกต้องเป็นไปตามขั้นตอนครับ 2. ปัญหาในการดำเนินงานติดตั้งและทดสอบเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ครับ มีดังนี้ครับ 1. เนื่องจากใต้ดินมีน้ำซึมอยู่มากนะครับ จึงทำให้ทำการติดตั้งท่อนำได้ยากครับ 2. สภาพอากาศที่แปรปรวนครับ 3. เนื่องจากมีการสัญจรของประชาชนครับ จึงทำให้การทำงานล่าช้าเล็กน้อย 3นะครับ การวางแผน งานก่อนการทำงานนะครับ ถึงจะมีการวางแผนที่ดี นะครับ แต่ในการทำงานจริง สิ่งที่ไม่คาดคิดและอุปสรรคต่างๆ อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ ทั้งนี้ปัญหาที่พบเจอบ่อย และไม่เคยพบเจอ อาจเกิดขึ้นได้ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ จากขั้นตอน การดำเนินการติดตั้งและทดสอบเครื่องอินคลิโนมิเตอร์นั้นนะครับ ได้ปฏิบัติงานตรงตามที่ขั้นตอนที่กำหนด นะครับ การดำเนินโครงงานนะครับเป็นไปอย่างเรียบร้อย และสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างนะครับ ก็คือควรทำการติดตั้งและทำกล่องคอสลครอบไว้เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของท่อจากบุคคลภายนอกครับ ครับจะสรุปผลการปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะครับ จากการศึกษานี่ครับ ติดตั้งเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ทำให้ผู้จัดการจัดทำโครงงานนะครับ ได้ทราบถึงขั้นตอนกระบวนการการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งได้ผล การศึกษาดังนี้ครับ 1. ทำให้ทราบถึงเทคนิคการวางแผนงานและลำดับขั้นตอนของการติดตั้งเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ครับ 2. ทำให้ทราบถึงวัสดุอุปกรณ์และเครื่องจักรที่ใช้ในการติดตั้งเครื่องอินคลิโนมิเตอร์ครับ 3. ทำให้ทราบถึงเทคนิคและแนวทางการแก้ไขปัญหา ในขณะการควบคุมงานภาคสนามและขณะทำงานในสำนักงานครับ ด้านทฤษฎีนะครับ 1ได้รู้จักการทำเอกสารเกี่ยวกับโครงงาน 2ได้เรียนรู้การจัดทำการจัดเก็บข้อมูลจากหน้างานครับ 3ได้รู้จักการทำเอกสารบูรณาการครับ ด้านปฏิบัติการครับ รู้จักการควบคุมการงานภาคสนามและพื้นฐานของความปลอดภัยในการทำงานครับ 2นะครับได้ประสบการณ์ในการตรวจสอบความถูกต้องในการทำงานครับ ด้านสังคมนะครับ สามารถเรียนรู้การขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าครับ 2นะครับได้รู้จักการวางตนในสังคมและทำความรู้จักบุคคลต่างๆนะครับเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ